สำหรับชาวราศีมีน คลิปนี้อย่าเลื่อนผ่าน คำทำนายในวันนี้อาจจะเป็นคำเตือนสุดท้ายจากจักรวาลหรือบางท่านกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เรื่องความรักเรื่องของครอบครัวเรื่องของความสัมพันธ์ชาวราศีมีนหรือว่าชาวราศีที่ เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเขาเรียกว่าจิตวิญญาณที่อ่อนโยนสำหรับชาวราศีนี้ผู้ที่เข้าใจโลกด้วยหัวใจเพราะหลายๆครั้ง ที่ชาวราศีนี้ ทำอะไรลงไปก็แล้วแต่ อาจจะไม่มีใครเห็นแต่จำไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา จักรวาลมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง สำหรับคนที่โสดในช่วงสัปดาห์นี้ ช่วงปลายเดือนนี้ ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรัก ในสื่อโซเชียลมีเดีย หรือว่าความรักในออนไลน์แต่ก็ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ The Sun ขึ้นมา ไพ่ erotic ขึ้นมา ก็ไม่ได้หมายความว่าคำทำนายในครั้งนี้ มันจะออกมาเป็น 100% การศึกษาดูใจกัน หรือว่าเราตัดสินเขาไปจาก เพียงรูปร่าง หรือว่าเราตัดสินเขาไปจากคำพูดดีๆไม่กี่คำแล้วทำให้เรารู้สึกว่าฉันตกหลุมรัก ไอ้เหี้ย I love you อะไรพวกเนี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องของความหยาบที่เราตัดสิน ในช่วงนั้นเลยหลายๆครั้งที่ความสัมพันธ์ที่มันพังเนี่ยมันเกิดจากการที่เราตัดสินใจอะไรเร็วเกินไป แล้วยิ่งถ้าสถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นในผับในบาร์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเป็นความอะไรที่หยาบมากเขาเรียกว่าพร้อมปี้ ทำไมอาจารย์กล้าพูดขนาดนี้ว่า อาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบอโคจร เป็นนักดนตรีมาเกือบ30 ปี26 ปีเต็ม ย่อมรู้อะไรเป็นอะไรเอาเป็นว่าในเรื่องความรักมีคนแอบชอบ มีคนแอบรักแต่ไม่กล้าบอกอาจารย์แล้วหนูจะรู้ได้อย่างไรมันจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่าง มันจะมีสัญญาณบางอย่างว่าไอเนี่ย มันแตกต่างจากคนอื่นว่าพฤติกรรมมันเนี่ยมึงจะกระมิดกระเมียนหาพ่อหาแม่มึงเหรอวะชอบก็บอกชอบไปเลยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้อาจจะมีคนเข้ามาก็จริงแต่อย่างที่อาจารย์บอก เขาอาจจะมาในรูปแบบที่ เทพบุตรในฝัน นางฟ้าในฝัน แต่ในความเป็นนางฟ้าหรือว่าเทพบุตรเนี่ยมันก็มีอะไรซ่อนอยู่ภายในเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้อย่าเพิ่งตกปากรับคำหรือว่าตัดสินใจด่วน พลังความรักของชาวราศีเนี่ยมันมีพลังแม้กระทั่งในเรื่องของการเปลี่ยนโลกได้ มันมีพลังมหาศาลมากกว่าทุกราศี นะสำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีใครเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ก็มีหลายๆท่าน ที่เพิ่งโสดมา แล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์ ผมพร้อมที่จะเปิดใจใหม่แล้วนะแต่ผมก็ยังมีความกลัวเพราะอะไรผมโดนไปหลายล้านว่ะอาจารย์ หนูก็เช่นเดียวกัน หนูเจอผู้ชายที่ขี้หึงหนูเจอผู้ชายที่ เอาเปรียบบางครั้งหนูเจอไอ้เหี้ยเนี่ยมันขี้ปี้ว่ะอาจารย์แต่หนูเนี่ยไม่ไหวว่ะหนูต้องหาคนที่ศีลเสมอ โอเค โอเคโอเคก็จัดเลยหาต้องศีลเสมอแต่ถ้าศีลไม่เสมอเมื่อไหร่ มันก็ แรงดึงดูดแทนที่มันจะดูดมันก็กลับกลายเป็นว่ามันผลักกันออก นะอาจารย์เตือนไว้เท่านี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ปัญหาที่เคยค้างคาอยู่จะเกิดการเคลียร์จบเพราะฉะนั้นไพ่เดอะซันขึ้นมาก็ดีไม่ว่าจะเป็นไพ่เหล่านี้ขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกว่าบางส่วนมันเกิดจาก อัตตานิยมของเราหรือว่าอัตตาทิฏฐิท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ก็แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ 094 419 8566 อันนี้สำหรับดูดวง ท่านใดจะบูชากระเป๋าซื้อกระเป๋าอาจารย์เทพ 094 781 4568 สำหรับกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกนะแล้วก็อีกสักหน่อยหนึ่งท่านใดอยากจะร่วมบูชา
ขออัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งโชคลาภและการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนี่คือแผ่นองค์ท้าวเวสสุวรรณมหาเศรษฐี ผ่านการปลุกเสกโดยพิธีโบราณ สั่งบูชาได้แล้วตอนนี้เพียง 999
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ1ใน4ของจตุมหาราชิก ดูแลสวรรค์ชั้นแรกของสวรรค์ทั้ง6ชั้น เป็นแผ่นทององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ เป็นยักษ์ผู้ปราบมารของไทย พูดผีปีศาจไสยเวทมนต์ดำต่างๆ แบบนี้แต่ถ้าเป็นของคนจีนก็จะเป็นเจ้ากงหมิงเจ้ากงหมิงก็จะเป็นยักษ์ที่ถือกระบองมีดาบแล้วก็เหยียบอยู่ตรงถังเงินถังทองอันนี้ก็จะเป็นของจีน เพราะฉะนั้น ว่ากันต่อในเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่า ถ้ามีโอกาสหากิจกรรม ทำด้วยกันไม่ว่าจะไปเที่ยว ไม่ว่าจะไปเดินเล่นตามตลาดน้ำไม่ว่าจะพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศแล้วเรื่องของเซ็กส์ก็มีผล เพราะนั้นอาจารย์บอกเลยที่หลายๆท่านมีความงงงวยกับอาจารย์เทพพ่อมึงตายอาจารย์เทพผัวหนูเนี่ยเอาตรงๆนะหำแม่งไม่แข็งว่ะแล้วหนูควรทำไงดีวะ
อันนี้ก็แล้วแต่เวรกรรม นะมันมีตัวช่วยอยู่แต่แฮร์รี่ไม่ได้ขายแล้วนะ จะใกล้ๆจะจบเร็วๆนี้แล้วก็ขายตามมีตามเกิดไปเอาเป็นว่าเรื่องของการเดินทางแล้วเรื่องของการเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆมันจะทำให้เราได้มีเรื่องราว คุยกันมากขึ้นแต่หลายๆท่านก็อยู่ในภวังค์ที่เขาเรียกว่า ตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้จะซ้ายดีหรือว่าขวาดีอาจารย์ แล้ว ก็มีในเรื่องของระยะทางที่มันห่างกันมันทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่ เพราะที่ผ่านมาหนูก็เคยมี ความรู้สึกที่ไม่ดีเพราะก็มันนอกใจหนูอาจารย์มันนอกใจหนูเพราะฉะนั้น มันก็กลายเป็นว่ามันเกิดความหวาดระแวงแต่จำไว้ว่ามันเปลี่ยนกันได้ไหมถึงอายุไขหนึ่ง ก็อยู่ที่ว่าตาม สภาวะที่ผ่านมา เรื่องราวที่ผ่านมามันจะทำให้เขารู้สึกว่า มันเบื่อกับตรงนี้หรือเปล่า อาจารย์เนี่ยคุยกับพี่ทองขาวดาวร้ายที่แกเป็น นักแสดงเนี่ยตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์อะไรอยู่กับพี่เอชออนนบางช้างอยู่ ทำละครสั้นเนี่ยน่าจะขายไปทั่วโลก แกก็สอนอาจารย์เนี่ยแหละพอถึงจุดจุดหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่ามันก็จริงตามที่แกบอกว่ะพอถึงจุดหนึ่งอ่ะตอนนู้นมึงสนุกไงมึงสนุกไงไอ้เหี้ย แล้วมาอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะมึงก็จะรู้สึกเบื่อมึงอยากจะสงบมากขึ้นมันก็จริงว่ะนะเพราะฉะนั้น เรื่องของความสงบในบ้านอาจารย์แนะนำอย่างหนึ่งว่าการที่เราจะต้อง ปรึกษาใครสักคนหนึ่ง ที่เรามีปัญหาอยู่จงสังเกตคนที่เรากำลังปรึกษาให้ดีว่าเขามีชีวิตแบบใดถ้าเขายังโสดอยู่เพิ่งเลิกกับผัวหรือว่าอยู่คนเดียวแบบยังหาผัวหาเมียไม่ได้ เขาจะมีคำแนะนำอย่างเดียวว่ามึงเชื่อเถอะผู้ชายนะแม่งเหี้ย เพราะกูเจอมา3 คนแล้ว มึงเหี้ยทุกคนเลยเพราะอะไรเขาสะกดจิตตัวเองว่าผู้ชายแม่งก็เหมือนกันน่ะ กระดอแม่งก็เหมือนเดิมอาจารย์ ก็คงเป็นแบบนั้นพอเราสะกดแบบนั้นมันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนเราสะกดจิตตัวเองเดี๋ยวเราก็เจอในรูปแบบนั้น เหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ๆที่กำลังเข้ามาสำหรับคนโสดนะอาจารย์บอกเลยว่าการใช้เวลาในการดูกันเนี่ยมีความสำคัญบางคนอาจจะขี้เมาเนี่ยดูง่ายหน่อย แต่บางคนอาจจะไม่ดื่มน้ำสวรรค์ เราก็จะดูยากหน่อยแล้วดูยังไงล่ะอาจารย์เขาไม่ดื่มเหล้า ดูตอนเขาควบคุมตัวเองขณะที่บางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดั่งใจแล้วจำไว้นะว่า อย่าเอาคนที่ดราม่าเข้ามาในชีวิต อย่าเอาคนที่ toxic เข้ามาในชีวิต โอ้ยเจ้านายแม่งเหี้ยอะไรไม่รู้ว่าสัตว์เย็ดเข้ ไม่รู้ว่าแม่งเบื่อชิบหายเลยรถพังอีกแล้วว่ะเธอรถฉันพังอีกแล้วเธอมีให้หมุนหน่อยไหมสัก 2-3 หมื่นอ่ะ มีปัญหาต่างๆเข้ามาจงหลีกให้พ้นคนเหล่านี้ ไอ้นู่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ดีครอบครัวไม่ดีว่ะ แม่ง ชีวิตไม่สมประกอบ พี่อายุเท่าไหร่ละ50กว่า พ่อแม่ไม่รักพ่อตาย พ่อแม่ไม่รัก อายุ50กว่าแล้วอาจารย์บอกเลยว่าอันนี้ปัญญาอ่อนอย่าเอาคน toxic เข้ามาในชีวิตอย่าเอาคนที่ดราม่าตลอด มาเข้ามาอยู่ในชีวิตชีวิตจะพัง แล้วเราเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เพราะมันอึดอัด แต่ถ้าเราเป็นคน toxic ล่ะอาจารย์ก็หาผัวไม่ได้เหมือนกัน นะเอาเป็นว่าเรื่องของความรักคนโสดเนี่ยมีโอกาสเข้ามาเยอะมากแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าด่วนตัดสินใจจากคำพูดความเชื่อที่เขาสร้างขึ้นมานะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกไปก็ ยังไงก็ต้อง ใช้ความรู้สึก คำนวณด้วยถ้าตัดสินใจไม่ได้ตัวหาหมอดูก็แค่นั้นเอาเป็นว่าเรื่องของความรักเนี่ย อาจารย์จะทิ้งไว้เท่านี้ หลังจากนี้ก่อนที่จะพูดเรื่องของ กระเป๋าสตางค์ อาจารย์ก็ยังทำโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ทำให้ได้มากที่สุดแล้วกัน ถ้าเรามีโอกาสที่จะทำความดีก็แค่อยากทำความดีให้กับแผ่นดินแผ่นดินนี้ยังคงอยู่ พวกเราก็ไปสุดท้ายแล้ว ทรัพย์สมบัติที่เราอยากจะมีอยากจะได้มีไว้แค่พอดีมีไว้แค่เรารู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องอยากได้อยากมีจนต้องไปเอาเปรียบเขาจนต้องไปโกงใครจนต้องไปเอาเปรียบใครอาจารย์ว่า มันเป็นความสุขที่ไม่เติมเต็มเรื่องจิตวิญญาณ เมื่อเราได้บางสิ่งบางอย่างจากแผ่นดินนี้ เราได้โอกาสจากสังคมนี้ เมื่อเรามีมาก ในจำนวนหนึ่งก็แค่ส่งกลับคืนสู่สังคมแผ่นดินนี้เปลี่ยนมือไปเรื่อยๆแต่พวกเราก็จะเริ่มทยอยจากกันไปเพราะนั้นความดีที่ เราทำ ไม่หายไปไหนหรอก ท่านใดอยากจะ ร่วมสมทบทุนบริจาค ทำบุญกับโครงการ วีลแชร์แห่งบุญครั้งนี้อาจารย์จะนำส่งรถจะนำเงินรวบรวมเนี่ยแล้วจะไปซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบัง ผู้พิการเนี่ยอาจารย์ว่าให้ไปเอียดแหละจนมูลนิธิบอกว่าโอเคแล้วอาจารย์ นะไม่ใช่บุญของอาจารย์เป็นบุญของพวกเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่ ก็อยู่ที่ว่าเราสร้างอะไรมาแต่ในช่วงที่มีชีวิตถ้าเรามีโอกาสสร้างเราก็แค่สร้างมันเพื่อให้คนรุ่นต่อไปก็แค่นั้น เบอร์บัญชีตามนี้ถ้าใครไม่สบายใจอยากจะไปทำบุญรูปแบบใดจะไปทำบุญกับเจ้าอาวาสก็ตามสบายวัดมีมากพอแล้ว คนป่วยที่กำลังรอความหวังคนป่วยที่กำลังอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นแต่เขาไม่มีต้นทุน บางคนไม่มีแม้กระทั่งญาติ อาจารย์ได้คุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งก็คือดูดวงแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาโอเค งั้นเราทำโครงการนี้ต่ออาจารย์ตั้งเป้าไว้100คันในช่วงสิ้นปีนี้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ แต่อาจารย์ก็เริ่มทำแล้วแล้วก็ทำมา 2-3 ปีแล้ว พวกเราได้ร่วมบุญกัน บอกได้เลยว่าคนไทยจากทั่วโลก คนละเล็กคนละน้อยบางคนมีเยอะหน่อยก็ หรือบางท่าน จะซื้อไปเป็นคันแล้วส่งไปที่โรงพยาบาลเลยอันนี้ก็ได้ติดต่อเขาเอง นะ เอาเป็นว่า ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ตามนี้ละกันเดี๋ยวจะต้องขายของที่ราคาถ้าไม่ขายเดี๋ยววุ่นนะไม่ขายเดี๋ยววุ่น ท่านใด
กระเป๋าสตางค์สั่งรวยสุพิชยา รุ่นคลาสสิก 13,900 บาท จากปกติ 19,000 บาท และรุ่นพรีเมียม 29,700 บาท
อยากจะเปลี่ยนชีวิตไม่รู้ว่าชีวิตจะไปยังไง เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ สุพิชยาเรียกทรัพย์ สั่งรวยเศรษฐี สีส้มเลิศมากหนังแท้ๆอย่างดีจากประเทศอิตาลีนายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนประกอบหนังขึ้นมา ผ่านพิธีกรรมแบบโบราณ เรียกขวัญเงินเรียกขวัญทอง มีทั้งรุ่น คลาสสิกแล้วก็รุ่นพรีเมียม ก่อนที่จะพูดเรื่องนี้กันต่ออาจารย์ขอย้อนกลับไปในช่วงหนึ่งของชีวิต ในช่วงนั้นเนี่ยมันทำให้อาจารย์เจอหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวคุณคาเมดะจุนอิชิโร่ เป็นประธานเป็นผู้ที่ปรึกษาให้กับ ประธานบริษัท แล้วเขาก็เฝ้าสังเกตว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้กัน 100% เพราะฉะนั้นการที่เราจะซื้ออะไรให้กับตัวเองเนี่ยจำไว้นะว่ากระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดี มันมีกฎใหญ่ๆอยู่ 2-3 กฎกฎแรกคือกฎคูณ200หมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋าคูณ200เข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่2ต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว แบบนี้เท่านั้น กระเป๋าทรงพับห้ามใช้เฮ้ยมันรวยง่ายขนาดนั้นเลยอาจารย์เทพ กฎคูณ200คนที่ซื้อราคา199ก็จะได้มูลค่าเท่านั้นเพราะฉะนั้น เมื่อเราเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ความสัมพันธ์ของเรากับเงินจะเปลี่ยนไปทันที ความรู้สึกเราก็จะเปลี่ยนไป จำไว้ว่าจงคำนึงถึงกฎเหล่านี้ที่อาจารย์บอก มันช่วยเรื่องของภาพลักษณ์ด้วย มันช่วยในเรื่องของอะไรมันช่วยในเรื่องของเอาเป็นว่ามันทำให้เราดูดีขึ้น ถ้าอยากร่ำอยากรวยมากขึ้น เปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ ถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าก่อนที่จะพูดเรื่องนี้กันต่ออาจารย์ขอย้อนกลับไปสักช่วงหนึ่งของชีวิต เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปี 2557 เนี่ยมันทำให้ วิธีกระบวนการคิดของอาจารย์เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วอาจารย์ก็โชคดีที่ไม่ได้เจอหนังสือเล่มนี้แหละ ที่เซ็นทรัลพระราม 9ในช่วงนั้นถ้าพวกเราจำกันได้ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆอาจารย์ก็รู้สึกตกใจ รู้สึกเสียใจพอสมควรว่าทำไม อำนาจ มันมีพลังขนาดนั้นแต่โดยธรรมชาติทางจิตวิทยาแล้ว มนุษย์ต้องการมากที่สุดคืออำนาจ เงินคืออำนาจ ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งหลังจากมีความปลอดภัยอำนาจคือสิ่งที่คนอยากได้เพราะมันคือการควบคุม นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าในปีพ.ศ.นั้นเองเนี่ยมันทำให้อาจารย์การเดินทางเปลี่ยนไปหมดเลย ถ้าพวกเราย้อนกลับไปมันจะมีในเรื่องของการ สั่งเผา ขอย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการหรือว่าเขาอภัยโทษกันยังไงก็แล้วแต่แต่สิ่งที่พูดอาจารย์ไม่ได้หมายความว่า จะทำอะไรให้มันแย่ไปกว่านั้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดต่อไปเนี่ย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณวันที่อาจารย์กำลังทำคลิปนี้อยู่ มันเหมือนกับการที่อาจารย์ย้อนชีวิตกลับไปในช่วง40 กว่าปีที่ผ่านมาในช่วงป.1 ป.2 อาจารย์ได้อยู่ที่1 2 3 ป.4 เนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองบอนในช่วงป.1 2 3 อาจารย์อยู่ที่อรัญญประเทศตำบลบ้านท่าข้ามอยู่ติดกับฝั่งเขมรพอดิบพอดีอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ไม่เคยรังเกียจคนเหล่านี้ไม่เคยรังเกียจพม่าไม่เคยรังเกียจ คนกัมพูชาไม่เคยรังเกียจอาจารย์รู้สึกว่าเขาก็คือมนุษย์คือเพื่อนมนุษย์ที่ มันถูกใส่ความเชื่อไปคนละแบบแต่สำหรับอาจารย์ ก็ยัง เขาก็ยังเป็นเพื่อนเราอาจารย์ก็ยังเคารพในความเป็นมนุษย์ด้วยกันในช่วงเด็กๆเนี่ย เขมรแดงกับเขมรสามฝ่ายอะไรพวกเนี้ยเขามีสงครามกันในบ้านเขาเองคนอพยพเข้ามามากมายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวอาจารย์เนี่ย หลังจากผ่านโค้งสะพานห้วยพรหมโหดเข้ามาซ้ายมือจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆตาเขยของอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนี้เป็นกำนันตอนนี้เกษียณแล้วจะมีบ้านอยู่3หลังย้ายมาจาก โคราช ทางตระกูลของยายอาจารย์เนี่ยยายดำเนี่ยแกเป็นร่างทรงพ่อเป๋ ตาทวดยายทวดเนี่ยเป็นคนโคราชบ้านเอ๋ง ส่วนตาของอาจารย์เนี่ยบรรพบุรุษของอาจารย์เนี่ย ทางตาเนี่ย ถ้าย้อนกลับไป เป็นคนลพบุรีตาทวดอาจารย์เป็นคนลพบุรีแต่ทั้งฝ่ายคุณย่าทวดที่มาได้กับตาทวดอาจารย์เนี่ยอยู่ในวัง เนี่ยนามสกุลเก่าก็คือ ธินกรณอยุธยาแล้วก็มาได้ผัว ที่เป็นตาทวดของอาจารย์เนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นละวะเปารยะ ก็ ตากับยายก็เจอกันเสร็จได้เสียกันเสร็จก็ย้ายตัวเองเนี่ยยายเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อรัญญประเทศ อาจารย์ก็พาตัวเองไปอยู่ที่อรัญเพราะพ่อกับแม่ไปคนละทางในช่วงนั้นเองเนี่ยที่อาจารย์บอกเลยว่า ลูกระเบิดหลายๆครั้งที่มันยิงกันเองเนี่ยมันล้นเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็หลายๆครั้งที่รถถังของเราเนี่ยต้องเสียค่าน้ำมันมาปกป้องจากการที่แม่งทะเลาะกันเอง แล้วมันบางครั้งมันก็หล่นมาใกล้โรงเรียน กำลังนั่งเรียนอยู่พอมีเสียงบุ้มเมื่อไหร่ครูก็จะพาเด็กๆเข้าไปอยู่ในบังเกอร์เหมือนกับเหตุการณ์ในช่วงนี้เหมือนกันเป๊ะเลย แล้วก็มีคนตายน้าอาจารย์เนี่ยก็โดนยิงตรงท้อง น้าอาจารย์เนี่ยก็พกผ้าถุงยาย ใส่พันไว้ตรงนี้โดนยิงจากตรงนี้เข้าท้องนี้ทะลุก็ไม่ตายไม่เป็นไรน้าตือตัวดำๆมันพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้พออาจารย์ดูโซเชียลมีเดียเนี่ยมันย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์เป็นเด็กๆมากๆเลย นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นอยู่แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันอยู่ในความทรงจำแล้วก็ถูกปกป้องจาก ทหารอาจารย์ไม่รู้จักหรอกนักการเมืองคืออะไรไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่รู้แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้ตั้งแต่เราเล็กๆมันคือชายชุดเขียวที่อุ้มเราขึ้นไปอยู่บนรถ10ล้อรถยีมซีรถทหารอุ้มยายขึ้นไปอุ้มน้าขึ้นไปอยู่บนรถ10ล้อแล้วก็พากลุ่ม ญาติพี่น้องทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในตลาดอรัญเพื่อหลบลูกระเบิดจากฝั่งเขมร นะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ อาจารย์ไม่ได้บอกว่าใครดีหรือไม่ดีแต่ดูแล้วว่าอาจารย์บอกเลยว่าเมื่อไหร่เราแสดงความอ่อนแอเมื่อไหร่เขาล่อเราแน่แล้วมันก็ทำตามนั้นจริงๆ ทำไมยุคลุงตู่ถึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะลดกองทัพบ้างจะลดปริมาณบ้างระหว่างไอ้เหี้ยมึงมือเปล่าสมมุติว่าออเรนจ์พรรคออเรนจ์มึงอะ มือเปล่าเลยมึงไม่ต้องการยุทโธปกรณ์แต่กูมีปืน อาจารย์พูดถูกมันจะโดนบล็อกป่ะไม่รู้นะ แล้วถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันใครจะชนะ ก็สอยไงเพราะนั้นยุทโธปกรณ์ต่างๆเครื่องบินเรือดำน้ำเรือบินมันมีความสำคัญ เพราะฉะนั้น อาจารย์อยากจะพูดสักหน่อยหนึ่งพอว่าไม่รู้นะ ไม่ได้อยู่ฝั่งไหนนะแต่อาจารย์อยู่ฝั่งแผ่นดินไทย นะอยู่ฝั่งประเทศไทยอยู่ฝั่งพระมหากษัตริย์ถ้าประชาธิปไตยอยากจะแบ่งข้างก็เห็นได้ชัดว่าอาจารย์ชัดเจนแค่ไหน จะบอกให้ว่าสิ่งที่เขากำลังพ่นให้เราฟังอยู่เรื่องของความเท่าเทียมมันมีอยู่จริงไหมความตายของระบอบประชาธิปไตย แบบไหนที่เรียกว่าสิทธิอันพึงได้ที่แท้จริงที่เขามาเรียกร้องความเท่าเทียม ขณะที่คุณแดกหญ้าขณะที่คุณรับประทานหญ้าอยู่คนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นระดับอมาตย์แดกไข่ต้มอยู่ไอ้เฮียแล้วคนที่พูดอยู่ กำลังอยู่ฝั่งไหนกำลังกินไข่ต้มหรือว่ากินหญ้า นะเพราะฉะนั้นมาฟังตรงนี้สิทธิประโยชน์จากประกันสังคมของคนปกติแบบพวกเราที่ต้องส่งประกันสังคม จ่ายเงินสมทบมาตลอดชีวิตเพียงเพื่อได้รับเงินน้อยนิด ใช้ประทังชีวิตในช่วงบั้นปลายเพราะฉะนั้นนี่เป็นหนังสือของ ต่างประเทศหนังสือของอเมริกัน แล้วมาดูฝั่งสิทธิประโยชน์ของระบบรัฐสภาได้ทั้งอำนาจแล้วก็มีสิทธิพิเศษอะไรที่เขาบอกว่าเท่าเทียม สิทธิประโยชน์จากรัฐสภารักษาพยาบาลฟรีเบี้ยบำนาญจำนวนมหาศาล ลาหยุดพักร้อนได้67วันโดยที่ยังได้รับเงินเดือนเต็มจำนวนลาหยุด ลาป่วยได้ไม่จำกัด อะไรเรียกว่าความเท่าเทียมจารย์ก็ขอให้ชาวราศีมีนจงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐี ผู้ใจบุญ